ส่งการบ้านก่อนใครเพื่อน ส่งทีก็ส่งเป็นปึ้งๆแสดงว่ามาเบลเนี่ย จะต้องเป็นหัวกะทิอย่างแน่นอนค่ะ
มาเบลนี่นะเก่ง
ครูครับ ถ้ามาเบลไม่เก่งอะไม่ส่งคนแรกหรอกครับ
โธ่ ครูดูก็รู้ว่าเก่งหรือไม่เก่ง สวยแต่ไม่เก่งอะมันก็มี
แล้วคุณพี่ศรีรู้ได้ยังไงอะคะ
ดูจากการส่งการบ้านของเขา
ยังไงคะ
ทุกคนในห้องนี้อยากรู้ไหมทำไมครูถึงไม่ถามมาเบล
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
มาเบล แกทำเสร็จหมดแล้วเหรอ
อืมเสร็จหมดทุกงานแล้วอะ
เฮ้ยจริงอ่ะ ขอร้องเลยดิพวกฉันทำไม่ทันเลยอ่ะ
จริงๆขอดูหน่อยดิ
ฉันนั่งปั่นตั้งนานอ่ะ ไม่ได้นอนทั้งคืนเลยอ่ะ ขอร้องมั่งดิ
ขอโทษนะแต่ว่า
นะมาเบล ขอลองหน่อยสิได้ปะฉันยังทำไม่เสร็จเหมือนกันน่ะ
ไม่ได้จริงๆอะมัน
โอ๊ย จะห่วงอะไรนักหนาเนี่ยฮะ อ๋อ ใช่สิ เธอมันเก่งนี่พวกฉันมันโง่พวกฉันมันไม่เก่ง ห่วงวิชาใช่ไหม
คือมันไม่
ไม่ต้องมาพูดเลยไม่ต้องมาอ้างเลย ใส่แว่นคือเด็กเรียนเก่งไง
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
การบ้านที่ครูสั่งไปรวบรวมมาส่งที่โต๊ะค่ะตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้
อุ้ยคนเดียวเลยอะ
ที่เหลือล่ะ
ผมทำไม่ทันครับครู ผมขอเลื่อนวันส่งได้ไหมครับ
โอ้ก็ครูเล่นสั่ง10รายงานในวันเดียวอ่ะใครไปทำทันครับ
มีหน้าที่ร่ำเรียน สั่งการบ้านข้ามปีที่ทำก็ต้องทำมาเบลทำได้ เพื่อนก็ต้องทำได้หรือเปล่า
โอ้ก็เพื่อนเขาเก่งอะครับครู
เออใช่ค่ะ
ค่ะคนเราไม่ได้เก่งเหมือนกันทุกคนนะคะ
เอางี้แล้วกัน ส่งพรุ่งนี้เที่ยง
เย้ แจ๋ว วันนี้ได้ไปเตะบอล
บางทีนะลูกนะ การที่ครูส่งเสียงดังนั่นคือการสอนของครู อย่าหูทวนลม ใส่ใจด้วยเวลาบอกอะไรอ่ะ
ค่ะ
อ่ะ สอนต่อนะลูกนะ ไหนนะ ใครจะตอบครูได้บ้าง ค่าของ x แทนจำนวนอะไรได้บ้าง ค่าของ x แทนจำนวนอะไรได้บ้าง ค่าของ x แทนจำนวนอะไรได้บ้าง เงียบหมดเลยนะลูกนะ ไม่เป็นไร ครูจะสุ่มมกาเล่สุ่ม
สวยแล้ว
ผมอินเดียด้วย
ครูเอ่ยชื่อใครบุคคลนั้นต้อง ตอบค่ะ นิกกี้
ผมไม่รู้ครับ
แป้ง
ค่า x ของโจทย์สมการ
ตอบวันนี้ค่ะ ก้อย
ค่า x
สรรพากรมั้ง ไม่มีใครสร้างความประทับใจในคาบเรียนนี้เลยลูกถ้าร้องไห้ได้ครูร้องแล้วนะ
แล้วทำไมครูเพ็ญศรีไม่ถามมาเบลล่ะคะ ส่งการบ้านก่อนใครเพื่อนส่งทีก็ส่งเป็นปึ้งๆแสดงว่ามาเบลเนี่ย จะต้องเป็นหัวกะทิอย่างแน่นอนค่ะ
มาเบลนี่นะเก่ง
ครูครับถ้ามาเบลไม่เก่งอะไม่ส่งคนแรกหรอกครับ
โธ่ ครูดูก็รู้ว่าเก่งหรือไม่เก่งสวยแต่ไม่เก่งอะมันก็มี
แล้วครูเพ็ญศรีรู้ได้ไงอะคะ
ดูจากการส่งการบ้านของเขา
ยังไงคะ
ทุกคนในห้องนี้อยากรู้ไหมทำไมครูถึงไม่ถามมาเบล
เรือจมไง
ทำไมอะ
ลำเอียง
ลำเอียงเหรอคะครู
ลองดูแล้วกันมาเบล
ค่ะ
ค่า x ของสมการคืออะไร
เมื่อวานหนูไปกินข้าวร้านเฮียตีมาค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยอะไร
ทำไมโลกเราถึงมีแรงโน้มถ่วง
สั่งกะเพราหมูกรอบเผ็ดๆค่ะอร่อยมากค่ะครู
สุนทรภู่เป่าขลุ่ยหรือเป่าปี่
ไก่น่าจะเกิดก่อนไข่นะคะ
ดาวเคราะห์ที่ใกล้โลกมากที่สุดคือ
เฮ้ย ทำได้ด้วยเหรอ มาเบลขึ้นพลังบุญ
รู้หรือยังว่าทำไมครูถึงไม่เรียกชื่อมาเบลเลย
มาเบลเธอก็ไปเรื่อยเหมือนกันเนาะ
เออจริง
ครูรู้ได้ไงว่าถ้าเรียกให้มาเบลตอบแล้วจะตอบแบบเนี้ย
เขาเป็นคนพูดไปเรื่อย เป็นนักเรียนชั้นม.6 ที่ทำการบ้านแล้ว มั่วซั่วมาก ครูดูจากการบ้านที่เขาส่งมา3 วัน 3 คืนครูก็ไม่เข้าใจหรอกจริงๆ
แล้วทำไมแกตอบอย่างนั้นน่ะ
ฉันเขียนเสร็จแล้วฉันก็รีบส่งอ่ะให้มันเสร็จไป
คือเน้นไวไม่เน้นถูก
นี่แกขึ้นม.6 มาได้ไงอ่ะ
นี่ก็เรียนม.6 มา 4-5 ปีแล้วอ่ะ
ฮะ กูต้องเรียกมึงว่าพี่ไหมเนี่ย
ทุกคนครูฝากมาเบลไว้ในอ้อมใจดูแลกันและกันให้ดีมาเบลบอกทำความเคารพสิ
ทุกคนเคารพ
เฮ้ยพูดได้
คนน่ะ เขาไม่ได้เป็นใบ้อะ
เฮ้ยมาเบลฉันถามหน่อยสิเธอบ้านอยู่ไหนหรอ
เมื่อวานฉันไปเจอช้างมา
เฮ้ยถามถึงบ้านมึงนะเนี่ย
เธอเรียนม.6 มาหลายรอบซ้ำชั้นเงี้ยเธออายุเท่าไหร่น่ะ
25แล้วล่ะ
อ้าวตอบถูกอยู่จะตอบถูกเฉยเลยมึงเลือกคนตอบนี่เอง
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า